เนื้อเก่ามาขายใหม่ในจีน เป็นเหตุบังเอิญหรือจงใจ เที่ยวบินเข้าออกเมืองเซี่ยงไฮ้ล่าช้าไม่ทราบสาเหตุ และจะยืดเยื้อไปถึงเดือนหน้า ศิลปินโปแลนด์รับซื้อน้ำตามาสร้างผลงานจากความเศร้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกครับแหมวันนี้ก็มีเรื่องราว สาม เรื่อง สามรสมาฝากกันเช่นเดิมนะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็วงการอาหารของเขานี่ตกเป็นข่าวอื้อฉาวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อมีการตรวจสอบครับ
ค่ะ
พบว่าบริษัทที่เขานำเนื้อมาผลิตเป็นวัตถุดิบนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ส่งไปขายให้กับร้านอาหารชื่อดังเลยทีเดียวนะครับร้านอาหารที่ว่านี้เป็นร้านอาหารระดับชาติด้วยนะครับ
ค่ะ
มีแฟรนไชส์เนี่ยอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ อย่างเช่น
ค่ะ
แมคโดนัลล์ เอ่ย เคเอฟ
อืม
ซี เอ่ยนะครับ หรือแม้กระทั่ง Starbucks ก็เป็นลูกค้าของบริษัทส่งเนื้อแห่งนี้นะครับ ปรากฏว่า
อืมค่ะ
ถูกจับได้ครับว่า มีการใช้เนื้อที่ไม่ดีมานะครับ ส่งให้กับร้านอาหารพวกนี้เนี่ย แต่ว่าเป็นร้านอาหารที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ทางฝั่งภาคตะวันออกของประเทศจีนเขานะครับ โดยเฉพาะ
ค่ะ
นครเซี่ยงไฮ้ซึ่งถือว่าเป็นเมืองใหญ่ที่สุดเมืองหนึ่งของจีนเลยทีเดียวนะครับ
อืมค่ะ
อืม
เรื่องของเรื่องนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่สำนักงานอาหารและก็ยาของจีนเนี่ยนะคะ เขาไปตรวจสอบค่ะ พบว่าบริษัทเซี่ยงไฮ้หูซี่ฟู้ดเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งเป็นผู้ส่งเนื้อสัตว์ให้กับร้านอาหารดังเหล่านี้ค่ะ ใช้เนื้อสัตว์โดยเฉพาะเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวเนี่ยนะคะ ที่หมดอายุไปนานแล้วค่ะ คุณอิทธิเดช
โอ้ ครับผม
แล้วก็เอามาบดผสมเข้ากับเนื้อใหม่นะคะ ส่งให้ลูกค้าเพื่อหวังให้ได้กำไรมากขึ้นนั่นเองค่ะ
เอาเนื้อเก่าเขาบอกบางบางอันนี้ไม่ใช่ว่าหมดอายุไปเป็นวันนะครับ
แหม
เป็นเดือนเดือนเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจนะครับที่โรงงานแห่งนี้ ปรากฏว่าเจ้าของโรงงานเนี่ยสั่งให้ลูกน้องเนี่ยเก็บเนื้อทั้งหมดเลยโดยด่วนเลยนะครับ เอาไปซ่อนไว้เอาไปทิ้งก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีร่องรอยด้วยนะครับว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยเพิ่งมีการล้างทำความสะอาดมาหมาดๆเลยนะครับ เหมือนพยายามจะปกปิดร่องรอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็แต่ก็ยังมีหลักฐานเนี่ยหลงเหลืออยู่อีกมากเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกโอ้อย่างนี้ไม่ไหวแล้วสั่งปิดดีกว่านะครับ จากนั้นก็รวบตัวเลยครับผู้บริหารประมาณสักห้าคน
ค่ะ
นะครับเอาไปโรงพักแล้วก็สอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ อืมค่ะแล้วนอกจากเรื่องเนื้อเน่าๆแล้วนะคะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยังพบพนักงานจำนวนมากค่ะที่อายุเนี่ยไม่ถึงเกณฑ์ที่จะสามารถทำงานได้นะคะ
อืม ครับ ครับ อืม
อย่างพนักงานคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเธอบอกว่าเธออายุแค่สิบห้าปีเท่านั้นเองนะคะ
โอ้ใช้แรงงานเด็กอืมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังเรียนหนังสืออยู่ด้วยนะคะแต่ด้วยความที่ฐานะทางบ้านของเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะยากจน
อืม
เธอก็เลยอยากจะมาทำงานช่วยเหลือจุนเจือที่บ้านนั่นเองนะคะแต่ว่าไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครเขารับค่ะเพราะว่าอายุยังไม่ถึงเกณฑ์นั่นเองนะคะแต่พอมาที่โรงงานนี้ค่ะเขาบอกว่ากลับไม่ถามไม่ขอดูหลักฐานอะไรเลยค่ะแค่ตรวจสุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็บอกว่าเริ่มงานวันนั้นได้เลย
ครับ อืม โอ้โหสมัครปั๊บได้งานปุ๊บเลยโอ้โหทันใจจริงๆนะครับเธอบอกว่าพอบริษัทเนี่ยรับเธอเข้าทำงานปั๊บก็ให้หน้าที่เธอเป็นพนักงานบรรจุเนื้อลงหีบห่อนะครับแล้วก็ให้ให้ทำงานเนี่ยกะกลางคืนแต่ทำสิบสองชั่วโมงเต็มๆนะครับ
ใช่ค่ะ อืมค่ะ โอ้โฮค่ะ
ในระหว่างสิบสองชั่วโมงเนี่ยให้พักได้ครั้งหนึ่งนะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเด็กเขาบอกเด็กคนนี้เนี่ยอายุสิบห้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำงานสิบสองชั่วโมงนะครับพักแป๊บเดียวเสร็จเช้ามาต้องไปโรงเรียนต่อเธอบอกโอ้โหเธอเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับแต่เพื่อเงินเธอก็ต้องยอมทำนะครับเพื่อ
นั่นสิคะ ค่ะ
จุนเจือครอบครัวนั่นเองนะครับตอนที่เธอบอกว่าวันแรกๆที่เธอนั่งทำงานอยู่เอาเนื้อยัดใส่ห่อใส่กล่องเนี่ยเธอบอกกลิ่นเนื้อนี่มันแปลกมากจะบอกว่าเนื้อเน่าหรือเปล่าเนี่ยเธอก็ไม่แน่ใจแต่มันเหม็นจริงๆจนจนเธอบอกว่าเธอเนี่ยอยากจะอาเจียนออกมาแต่ด้วยความที่เธอเนี่ยยังเป็นเด็กนะครับไม่ค่อยจะรู้ภาษาอะไรนักเธอก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยนั่งอยู่กลางกลางกองเนื้อจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ อืมค่ะ
กลิ่นมันก็เลยแปลกๆเธอบอกตอนที่เธอทำอาหารให้ให้คุณพ่อคุณแม่ทานที่บ้านเนี่ยเธอก็รู้จักแล้วว่ากลิ่นเนื้อหมูเนื้อวัวเนี่ยมันเป็นยังไงเนื้อสดนะครับแต่
แต่นี่คือไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับแต่เธอก็บอกว่าเออสงสัยตอนไอ้ที่บ้านเนี่ยเนื้อมันนิดเดียวกลิ่นมันก็เลยเบาๆแต่ที่โรงงานเนี่ยเธอบอกโอ้โหเหม็นจนแบบอุดจมูกจนเกือบจะทนไม่ไหวเลย
เออค่ะ อืมค่ะ วาย
นะครับอืม
ค่ะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะเขากลับบอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นของเนื้อที่หมดอายุแล้วก็กำลังจะเน่าแล้วค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเพราะว่าตอนที่บุกเข้าไปตรวจในโรงงานเนี่ยนะคะ
อืม
พบเนื้อที่หมดอายุไปถึงเจ็ดเดือนแล้วค่ะคุณอิทธิเดช
เจ็ดเดือนยังเก็บไว้อีก
เจ็ดเดือนยังจะเอามาใช้อีกนะคะเขาบอกว่าสีของเนื้อเนี่ยกลายเป็นสีเทาหมดแล้วค่ะแต่ว่าทางโรงงานเนี่ยเขาก็เอาเนื้อสีเทาเนี่ยนะคะมาบดรวมกับเนื้อใหม่ให้สีมันกลืนกันแล้วก็ส่งไปขายค่ะ
อือหือ โอ้โห
แย่จริงๆเลย
ไม่เห็นใจผู้บริโภคเลยนะครับก็ปรากฏว่าเรื่องนี้ก็กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาแหละนะครับอย่างที่เราทราบกันเมื่อสักวันสองวันนี้เองนะครับอ่าก็สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกนะครับเนื่องจากว่าโรงงานผลิตเนื้อนี้แห่งนี้เนี่ยครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่โรงงานของคนท้องถิ่นของคนสัญชาติจีนแต่เป็นโรงงานที่มีสัญชาติอเมริกันเลยนะครับบริษัทแม่เจ้าของโรงงานนี้เนี่ยชื่อบริษัท
อืม ค่ะ อืม
โอ เอส ไอ Group นะครับซึ่งถือว่าเป็นบริษัทส่งออกเอ่อส่งเนื้อให้กับร้านอาหารเนี่ยชื่อดังพอสมควรในสหรัฐนะครับเรื่องนี้แน่นอนนะครับย่อมส่งผลกระทบสะท้อนกลับไปที่บริษัทแม่ด้วยนะครับตอนนี้บริษัท
ค่ะ ค่ะ
โอ เอส ไอ นี่แย่เลยนะครับหุ้นก็ตกนะครับเนื้อที่จะ ขายเนี่ยก็ขายไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่า
อืมค่ะ
ผู้คนรับซื้อเนี่ยเขาบอกไม่เอาแล้วโอ้โหไม่ไหวเอาเนื้อพวกนี้มาขายซึ่งจริงๆแล้วเจ้าบริษัท เซี่ยงไฮ้หูซี่ฟู้ดเนี่ยเขา
ค่ะ
จำหน่ายเนื้อเฉพาะในจีนเท่านั้นไม่ได้ส่ง
อืม
กลับไปอเมริกาหรือประเทศอื่นแต่ว่าบริษัทแม่พอเกิดเรื่องก็ต้องพลอยรับเคราะห์รับกรรมไปด้วยนะครับคนอเมริกันเขาบอกไม่บริโภคเด็ดขาดเลยนะครับเนื้อเป็นสีเทาจะบ้าหรือเปล่าอืม
ไปด้วยใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ ไม่ไหวนะคะแต่อเมริกันเขาก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดกับเรื่องนี้พอสมควรนะคะ
โอ้มากๆเลยครับผม
ค่ะแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีแล้วนะคะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่เกิดเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับวงการอาหารของประเทศจีนนะคะ
อืม ครับ
แต่น่าสังเกตค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับบริษัทของชาวต่างชาตินะคะแถมยังเกิดขึ้นไล่เลี่ยกับคดีที่บริษัท GlaxoSmithKline นะคะหรือว่าบริษัท จี เอสเคนี่แหละ
จีเอสเคเป็นบริษัทยาครับอืม
ใช่ค่ะเขาบอกว่า ผู้บริหารของบริษัทนี้เนี่ยถูกดำเนินคดีในข้อหาติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐให้สามารถที่จะขายยาในราคาที่แพงกว่าเจ้าอื่นๆได้นะคะ
อืมครับ
แล้วเขาก็บอกว่าสาเหตุที่จะต้องขายยาในราคาที่แพงเกินจริงนั้นนะคะบริษัทเขาอ้างว่าจำเป็นที่จะต้องหากำไรให้ได้ตามเป้าที่บริษัทแม่ของเขาเนี่ยกำหนดเอาไว้ก็เลยต้องติดสินบนเจ้าหน้าที่พนักงานค่ะแล้วเขาก็บอกว่ายาบางตัวนะคะคุณอิทธิเดช
ครับ
ขายแพงกว่าประเทศอื่นๆถึงเจ็ดเท่าเลยทีเดียว
โอ้โห
โอ้โห
ครับเออเป็นการติดสินบนที่แปลกเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ก็คือติดสินบนขอให้ตัวเองเนี่ยขายยาได้ถูกกว่าชาวบ้านหรือว่ามีช่องทาง
ค่ะ <chuckles> นั่นสิคะ
ทำอะไรพวกนี้นะครับนี่ติดสินบนให้ตัวเองขายยาได้แพงกว่าชาวบ้านแล้วก็แพงกว่าถึงเจ็ดเท่าด้วยนะครับโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเออก็แปลกดีนะครับแต่ในเรื่องนี้นะครับนักวิเคราะห์เขาก็มองเป็นในมุมอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าสองเหตุการณ์ที่ว่านี้ก็คือเหตุการณ์บริษัทเนื้อกับบริษัทไอ้
ค่ะ ค่ะ
GlaxoSmithKline เนี่ย
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเอ่อเหมือนว่าเกิดขึ้นแบบบังเอิญนะครับน่าจะเป็นการจงใจของใครบางคนหรือเปล่านะครับเขาก็เลยวิเคราะห์มาว่าเอหรือว่าอาจจะเป็นฝีมือของรัฐบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ของทางการจีนเองหรือเปล่าด้วยซ้ำไปนะครับคือเขามองว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ทางการจีนเนี่ยต้องการที่จะหาเรื่องบริษัทต่างชาตินะครับเพื่อให้คนจีนเนี่ยลืมเรื่อง
อืมค่ะ
ไม่ค่อยดีเรื่องอื้อฉาวที่เกิดกับวงการอาหารท้องถิ่นของจีนนะครับก็เลยเอาบริษัทต่างชาตินี่แหละมาเป็นเหมือนแพะรับบาปแล้วก็เพื่อเป็นการแบบว่าแสดงให้โลกเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทต่างชาติก็มีปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะวงการของสัญชาติจีนเท่านั้นอืมฉลาดดีเหมือนกัน
อืมค่ะ ค่ะ อืม อืมแหม ฉลาดค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าหลังจากเกิดเรื่องขึ้นกับบริษัทเนื้อนี่นะคะเขาก็
ครับ
แน่นอนละค่ะว่าย่อมส่งผลกระทบในหลายๆด้านตามมานะคะโดยเฉพาะร้านอาหารชื่อดังที่ตกเป็นข่าวนี่แหละค่ะเขาบอกว่าไม่มีลูกค้าเข้าเลยนะคะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็กลัวว่าจะได้กินเนื้อเนื้อเก่าๆนะคะเขาบอกว่าส่วนเมนูอาหารเนี่ยก็ต้องปรับปรุงค่ะให้เมนูหมูวัวเนี่ยไม่มีแล้วนะคะมีแต่เมนูเนื้อไก่แล้วก็เนื้อปลาเท่านั้นเองค่ะ
อืม ครับ โอ้ขายไม่ออกเลยครับผม อืม อืม โอ้โหแมคโดนัลล์ก็คงแย่กว่าเพื่อนเลยนะครับเพราะว่าใช้หมูกับเนื้อเนี่ยเยอะกว่าเพื่อนนะครับตอนนี้ก็เลยขายได้แต่ไก่กับปลา
อืมใช่ค่ะ ค่ะ เบอร์เกอร์ก็ไม่มีแล้วเนาะ
นะครับ ไม่มีครับ
มีแต่เบอร์เกอร์ปลา
ที่ที่เซี่ยงไฮ้ตอนนี้ถ้าเกิดใครไปเที่ยวแล้วบอกว่าไปสั่งแฮมเบอร์เกอร์หมูซามูไรนี่จบเลยนะครับอาจจะได้ไก่ซามูไรมาแทนนะครับอืมแต่ว่า
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
จริงๆเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างเหมือนกัน
ค่ะ
สะท้อนให้เห็นนิสัยใจคอของคนจีนนะครับผมเชื่อว่าคล้ายๆกับคนไทยอยู่บ้างเหมือนกันนะครับเพราะว่าผู้สื่อข่าวนะครับสำนักข่าว
อืมค่ะ
ซี เอ็น เอ็น นี่แหละนะครับเขาลองไปเดินสัมภาษณ์คนที่เดินตามท้องถนนที่เป็นผู้บริโภคอาหารประเภทนี้นะครับเขาบอกว่าคิดยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผู้บริโภคตอบตรงกันหมดแล้วครับบอกว่าโอ้ยไม่ซื้อแล้วขยะแขยงกินไม่ลงหรอกเนื้อเก็บไว้
ค่ะ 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 อืม
หกเจ็ด เดือนแล้วก็กลายเป็นสีเทาอีกเอามาขยำขยำรวมกันแล้วก็มาให้เขาทาน
ค่ะ
อันนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามต่ออีกนะครับบอกว่า
ค่ะ
จะเลิกบริโภคหรือว่าเลิกซื้อตลอดไปหรือว่าจะเลิกซื้อเนี่ยนานแค่ไหน
ค่ะ
นี่แหละครับที่ผมบอกว่านิสัยเหมือนคนไทยคือเขาตอบว่าเออสักเดือนหนึ่งแล้วกันนะครับ
<chuckles> ลืมง่ายนะคะ
อ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยซื้อละนะครับเพราะแมคโดนัลด์มันก็อร่อยดี
ค่ะ
เค เอฟ ซี ก็อร่อยดี
ก็เดี๋ยวเขาอาจจะมีมาตรการอื่น ๆ ปรับปรุงขึ้นมาอย่างงี้
อ่าเหมือนคนไทยจริงๆเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาขึ้นขึ้นมานะครับก็เป็นข่าวใหญ่โตอยู่ห้าวันเจ็ดวันสองอาทิตย์พอทุกอย่างค่อยๆเงียบเงียบก็ลืมแล้วกลับมาเหมือนเดิมนะครับอืมครับผม
<chuckles> ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นบริษัทต่างประเทศก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งอะนะคะดิฉันว่า
โอ้เรื่องอาหารการกินนี่ไม่ได้เลย
ในเรื่องอาหารนี้ไม่ได้เลยเนาะ
ครับผมแล้ว
จริงๆ คือผู้บริโภคเนี่ยค่ะ ก็เราเนี่ยต้องดูแลตัวของเราเลือกรับประทานในระดับหนึ่งแล้วนะคะ
อืม ครับผมอืม
แต่ว่าการที่เราจะไปเลือก เลือกซื้อของแต่ของดีๆอะ คือบางทีเราก็อยากจะทานอาหารจากร้านนี้ร้านนั้น
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรให้เราทานสะอาดหรือเปล่า หรือว่าเป็นของดีจริงหรือเปล่านะคะ
อืมครับ ครับแต่จริงๆอาหารบ้านเราเนี่ยบางเจ้าก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับผมเห็นกับตาเลยไปสั่งซาลาเปาตอนนั้นไปสั่งให้คุณแม่ปรากฏว่าแอบเข้าไปนะครับไม่ได้บอกเขาก่อนเห็นกันเลยครับกำลังใช้เท้าทำซาลาเปาอยู่
ค่ะ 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 ว้าย ตายแล้วจริงเหรอคะ
อือหื อสุดยอดเลยครับ
<chuckles> คุณอิทธิเดชก็เลยกลับมาทานอร่อยเลยใช่ไหมคะ
เอาละครับ โอ้โหไม่ไหวเลยครับเลิกทานไปเลยนะครับเอาละครับช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับยังอยู่ที่ประเทศจีนนะครับตอนนี้ไปกันที่สนามบินแถบตะวันออกเหมือนกันนะครับแถบแถวเซี่ยงไฮ้อยู่เหมือนเดิมเขาบอกที่นั่นตอนนี้นะครับเที่ยวบินต่างๆเนี่ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
delay กันโอ้โหชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยนะครับแล้วไม่ใช่
อืมค่ะ
delay กันวันสองวันนะครับเขาบอก delay กันเป็นเดือนเลยนะครับสาเหตุเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาช่วยกันหาคำตอบครับ
อืม ค่ะ ค่ะ